เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าเลยนะครับผมตอนนี้ก็สมาชิกของเราเนี่ย เกือบจะมาที่ 9,000 แล้วนะครับก็ มาตั้งแต่ไอคลิปเลยนะไบอันตามกันมานี่เยอะเลยนะต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาเกมนะครับผมที่เอาลิงก์ผม เอาคลิปผมเนี่ยไปแปะหน้าเว็บนะทำให้มีสมาชิกหน้าใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับผมต้องขอยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่องผมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย <laughs> เราก็มาอยู่เกมTransformic นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรเปิดอยู่ในเน็ตนะฮะแล้วก็บอกว่าเกมกวนๆนะมีไหมแล้วเขาก็แนะนำมานะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ หนูนับพันตัวนะฮะจะแย่งชีสเพียงอันเดียวนะครับโอเคฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะต้องใส่ nickname กับ password ด้วยเหรอฮะโอเคครับผมแล้วก็ create โอเคต้องใส่ nickname ก่อนนะฮะ ก็เป็น นู นูไม่รู นี่นาพอละเดี๋ยวยาวไปแล้วก็ password ไม่บอกหรอกฮะ submit หนึ่งทีข้อตกลงอบขอบคุณ นะฮะเสร็จแล้วก็อุ๊ย ไอ้เหี้ย มาแล้ว คุณคือหนูตัวเล็กๆที่ต้องไปที่ชีตที่อยู่ทางขวา ใช้คีย์บอร์ดใช้ลูกศรคีย์บอร์ดนะฮะแล้วก็ใช้ลูกศรคีย์บอร์ดเนาะ กด up เพื่อจำจะไป ออกทางซ้ายก็อย่างนี้โอเคครับผมเกมนี้เอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้น่ารักโอ้น่ารักหนูอะไรโอเคครับลงไปเก็บใช่ไหมอุ้ยจะ อ๋อนึกว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคตอนนี้ ได้ขนมาแล้วนะฮะแล้วก็ต้องเอาชีสเนี่ยกลับไปหรือเปล่าต้องเอาอ๋อต้องกลับไปที่รูนะฮะ โอเคครับเล่นไม่ยากเลยนะครับผม แหม <laughs> ออก tutorial เลยนะฮะ ถึงกับอุ้ยมีเสียงเพลงด้วย เดี๋ยวนะฮะขอเบาเสียงเกมสักครู่นะครับผมจะดังไปไหนเนี่ย จึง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  เพลงนี้เหมาะสมที่จะมาเป็นเกมทำอาหารมากกว่าจะมาเป็นเกมหนูแย่งชีสชาวบ้านเขานะครับผมอุ้ย ไอ้เยอะเราต้องไปเพื่อแย่งอุ้ยทำไมหนูเยอะจังเลย อุ้ยมีการทำเวลานะฮะตอนนี้ <laughs> ยังไม่รู้เอ้ยขนดิ ถึงกับขนหนึ่งชิ้นนะฮะตอนนี้ตัวเรานี่ตกเป็นเป้าอุ้ย เอาแล้วต้องถึงสิครับผม ถึงกับถึงโอ้กระจอกครับผมแค่นี้เอง <laughs> อะไรเนี่ย J I I G J G J ขนไม่มา โอ้ so cute เฮ้ยต้องมีว่ายน้ำด้วยเอาแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่โอเคเห็นแล้ว ต้องขึ้นไปเอานั่นเหรอฮะเอา เจอโอ้ต้องต่อสะพานเอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะตัว เราไปไหนแล้ววะ เฮ้ยตัวเราวะเฮ้ยตัวเราอยู่ไหน เฮ้ยใครแม่งต่อสะพานใจเย็นใจเย็นอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเราอยู่ไหนอ่ะ เริ่มประสบปัญหาเอ้าใส่จมน้ำตายไปแล้วเริ่มประสบปัญหากับการเล่นเกมนี้แล้วนะครับผมก็คือหาตัวเองไม่เจอนะ โอ้ เอานี่เราอยู่นี่ <laughs> เพิ่งรู้ได้ชีทแล้ววิ่งกลับ โอ้ โอ้ ถึง ถึงกับถึง มีอะไรวะเนี่ยมี shop มีอะไรด้วยเนี่ยเราเข้าไป มีชีตเรามีอยู่120นะฮะเราสามารถโอ้ซื้อของใส่ได้ด้วยเหรอครับผมแหม่เยี่ยมไปเลยนะฮะ <laughs> เป็นหนูที่คาบอะไรด้วย มีก็โอ้โหสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะไม่ดีไม่ดีเนี่ยมีสร้อยคอด้วยมีแว่นตา มีเปลือกไข่นะครับผมแล้วก็ทรงผมมันเป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็ผ้าปิดปากเป็นไม่ค่อยเท่เลยครับผมเราต้องเป็นเด็กเนิร์ดนะฮะเราจะใส่ แว่นให้กับหนูของเรานะฮะ แว่นมีแว่น3มิติด้วยเอานี่เลยนะซื้อดีครับ ขอค่า เดี๋ยว เราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาตัวไม่เจออีกละ ตัวเราไปไหนวะหาไม่เจอ แล้วไม่มีตัวเราอะครับ <laughs> WHERE AM I เอาเกิดแล้ว ถึงก็เริ่มดันใหม่เอาเฮ้ยตรงนี้โอ้โหเราเจอตัวเราแล้วผม เดี๋ยวนะมันลงไปมันก็ตกไปตายไม่เหรอวะโอ้โหเราไม่โง่หรอกครับเราเป็นผู้ที่ฉลาดแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องเดี๋ยว ทำไมเขามีโหนสลงโหนสลิงอย่าเพิ่งดีเดี๋ยวตกใจเย็น ทำไมเขามีโหนสลงสลิงอะไรนี่อะไรฮะเอ้ยเดี๋ยว จุดพลุได้ด้วยเหรอ จุดพลุได้ด้วยฮะ เริ่มงงกับเกมนี้แล้วตกอุ้ยมีสลิงด้วยพระเจ้า อ๋อมีเพื่อนเราเอ้ยใจเย็นนะโอ้ยเพื่อนจะลงมาด้วยทำไมวะ อ๋อมันเป็นการบาดนะมันเป็นการเอาโซ่นี่คล้องกันเลยนะครับผมแล้วทีนี้เราเอาโซ่คล้องกันแล้วทีเนี้ยมันลงมาด้วยทำไม ตรงนี้เรามีใครต่อไม้หรือเปล่าฮะ มีเฮ้ยใจเย็นอุ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว ไม้มีเอียงด้วยเหรอเฮ้ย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 อ่ะโอ้โอ้โอ้เรายังไม่ตายใช่ไหมบอก เรายังไม่ตาย ตายแล้วเฮ้ยเราอยู่ไหนเนี่ยเอ้าตายแล้ว โอ้ มันตายง่ายๆ เอาแล้วไง ต้องกินน้ำผึ้งผสมมะนาวนะฮะสดชื่นโว้ย เยี่ยมไปกันสิครับรออะไรกัน อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตรงนี้มีให้ไอ้วิ่งตายเป็นจับไอ้ อะไรวะโอ้มีกระโดด อู้มาแล้ว อ้าวโดนอีกแล้วโอ้ มีการคลิกกดอย่างนี้ด้วยอ้าวโดนอีกแล้วโอ้ยจุดเริ่มต้นโอ้ เฮ้ยหมาบ้านหลบได้เว้ยกระจอกไอ้อุ้ยหลบได้โอ้ยลอยถึงก็เร็ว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 โอ้ยเจอรี่เร็วเร็วเร็วนู่ไม่รู้ เร็วสิวะเฮ้ยโดนโอ้ยกูไม่ไปทั้งนี้โว้ยไอ้ อ่ะ เฮ้ยตั้งสติตั้งสติทุกคนโอ้โหโดนโดนอีกแล้วอย่าใจเย็นโอ้โหไม่โดนไอ้โดนโอ้โหมาเป็น combo เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เรานำแล้วโดนอีกแล้วอุ้ยกัดจุดแล้วต้นเลย โอ้ยทำไมมันเจ็บจังโอ้ยใจเย็นหลบได้โอ้โหหลบได้ไม่หลบไม่ได้อีกแล้วโอ้ย เข้าใจแล้วจุด peak ของเกมนี้คืออะไรโอ้ยโดนโดนอีกแล้วกลับจุดเริ่มต้นอีกแล้ว ทำไมกูเล่นไม่ผ่าน เกมแม่งไม่ได้ยากเลยเอาตรงนี้มีเอาโดดโดดโดดอุ้ยใจเย็นว้าวโอ้ยดาตก ต้องขอพูดเลยว่าเกมนี้เนี่ยจะให้เล่นก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะครับผม <laughs> แล้วตัวกูหายไปไหนอีกแล้วนี่คือมหากาพย์การหาตัวไม่เจอเลย <laughs> หาตัวไม่เคยเจอสำหรับการเล่นเกมนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเอาเว็บให้นะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ ลัคกี้เฟอร์ครับผมโหเกือบลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนานโอเคบายฮะ